วันนี้เป็นไงบ้างคะมาแสดงโชว์มนต์ดำเป็นไงบ้างแต่ละคน
ครับผมก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นรู้สึกว่าแบบก็สนุกนะเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมาก
ใหม่มากก็คือแบบก็คืองานแรกเลยที่แบบเราได้มาทำอะไรแบบนี้นะครับก็
งานแรก
รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทางเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับที่แบบเชิญเรามาให้ได้แบบได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำมาก่อนซึ่งแบบ
ใช่ครับ
มันก็แบบทำให้เราเหมือนแบบเรียกว่าไงอ่ะ
เปิดประสบการณ์
เออเปิดประสบการณ์เราอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ครับผม
ตอนแรกที่ได้ติดต่อมาแอบตื่นเต้นไหมว่าเป็นเรื่องที่เราไม่เคยทำเลยเนาะ
โอ้ตอนแรกแบบตื่นเต้นมากแบบอยู่แบบเฮ้ยให้มาแสดงงิ้วหรืออะไรเงี้ยคือตอนแรกคิดว่าเออเราไม่ได้แบบโชว์แบบมาโชว์สดแบบนี้ก็คิดว่าเออเป็นบทแล้วอัดคลิปกันสักพักเขาแบบเออมันเป็นแบบ musical คือแบบอ่านไม่หมดก็เลยแบบโห ตื่นเต้นเลย
ใช่
<laughs> คราวนี้
เตรียมตัวกันนานไหมคะแต่ละคน
ก็นานไหมก็ถือว่า
นาน
เอาเป็นซ้อมดีกว่าถือว่าแบบ
ซ้อมหนัก
ซ้อมหนัก
เป็นยังไงคะแตกต่างจากการเล่นละครมากไหม
โอ้แตกต่างครับคืออันนี้แบบถ้าหลุดก็คือหลุดไม่ได้เลยเพราะแบบมันไม่มี
ใช่
take หนึ่ง take สองเลยแต่ถ้าละครเรายังสามารถแบบแก้ไขในสิ่งที่เราแบบพูดผิด inner หรืออะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็แบบเป็น เขาเรียกว่า long take เหมือน long take เลยก็คือเล่นห้ามผิดเล่นไปจนจบครับผม
ใช่
แต่เมื่อกี้มันเห็นปิงมีแอบขำข้างเวทีใช่ไหมเรามีไหม
แอบข
มีแอบยิ้มอยู่ข้างเวทีตอนที่แบบ
อ๋อไม่อันมันเป็นในบทฮะเป็นในบทที่
ไม่ได้โบด
ำหรอ
แบบว่า <laughs> เอ้ยไม่แต่เขินแต่เอ้ยมันไม่ใช่เขินแบบยิ้มจริงใช่ตอนที่หันไปมองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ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 ใช่ใช่
อันนั้นคือเขินจริงไหม
ใช่สมจริง
<laughs>
เป็นยัง
<laughs>
เขินจริง
ไงคะพอแบบว่ามันเล่นแล้วอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆอย่างเงี้ยความตื่นเต้นมันมากขึ้นกว่าเดิม
ก็นิดนึงฮะก็ เพราะมันสดด้วยมันเราแก้อะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ใช่
เป็นไงบ้างคะแฟนๆมาเชียร์ค่อนข้างเยอะเลยวันนี้
ดีใจมากครับดีใจมากก็ขอบคุณแฟนๆที่แบบ
ดีใจ
support เรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะไปงานไหนเขาก็แบบมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่เขาก็ตามมา
มีผลงานอะไรมาให้แฟนๆบ้างคะติดตามของปีนี้
ขอบคุณแฟน
ก็ยังไงดีก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบบสามารถแบบแฟนคลับสามารถเข้าร่วมชมได้ก็ต้องรอดูว่า งานข้างหน้าจะเป็นงานรูปแบบไหนหรืออะไรครับก็รอติดตามครับผม
ๆใช่ครับ
อย่างซีรีส์คู่เหรอคะ
ซีรีส์คู่ครับ
<laughs> อันนี้ก็ต้อง
ต้องรอติดตามเหมือนกันนะ
แสดงว่ามีเพราะว่า
<laughs>
ก็ โอ้มีไหมก็ต้อง
แสดงว่า
ก็ต้องยังไงอะคือต้องเช็คคิวต้องเช็คอะไรกันอีกทีครับเพื่อได้แบบวางแผนแบบ confirm แผนการว่าแบบจะมีอะไรคู่กันต่อ
ปกติสองคนใครคิวแบบหายากกว่ากันใครคิวยากกว่ากัน
<laughs> ผมครับเพราะผมถ่ายละครอยู่สองเรื่องครับก็เลยแบบหาคิวแบบ ยากมากในการจะแทรกคิวเพราะกองละครแบบเขาก็เร่งเหมือนกันเขาก็ทำงานแบบเร่งให้ปิดกล้องไวๆ
ยากไหมคะกว่าจะแบบถ้าสมมติว่าต้องเคลียร์คิว
ยากไหมเหรอก็ ถามว่ายากไหมก็ถ้าเราคุยกันแบบโอเคแบบต้องให้ผู้ใหญ่ตกลงกันครับอันนี้แบบเราไม่สามารถแบบไปขอคิวหรืออะไรได้
พี่เขามีเวลาว่านาเขาเรียกอะไรไม่ค่อยมีเวลาอย่างนี้มีคิวแบบมาเจอกันบ้างไหม
โอ้ก็มีครับแบบว่ามีทั้งในเวลางานทั้งนอกเวลางานก็มีครับแบบว่าไปทำบุญไปไหว้พระไปเที่ยวไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้ก็คือมาเจอกันที่อีเวนต์ไปก่อนถ้าสมมติว่ามีคู่
ใช่ครับ แต่อีเวนต์เป็นหลักครับอีเวนต์เป็นหลัก
แต่ถ้าถามงานคู่มันมีลุ้นไหมถ้าให้เรา spoil ไปนิดนึงว่ามันจะมีลุ้นหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
งานคู่จะมีลุ้นไหม
งานคู่
งานคู่
งานคู่ก็เดี๋ยวก็
มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆครับมีแน่นอนครับไม่ต้องห่วง
มีเรื่อยๆครับใช่ครับมีมาเรื่อยๆครับผม
ส่วนมากเป็นอีเวนต์
ก็อีเวนต์ครับน่าจะอีเวนต์ไปก่อนช่วงนี้อีเวนต์ไปก่อนต้องรอดูว่าแบบหลังจาก มีนน่าจะปิดกล้องประมาณ ไม่มีนาก็แบบกลางปีอะครับก็ต้องรอดูว่าพอปิดกล้องปุ๊บจะวางแผนยังไงต่อเพราะตอนนี้แบบยังทำอะไรมากไม่ได้ครับผม
ก็คือถ้าหลังจากกลางเดือนไปก็อาจจะเห็นผลงานคู่ติดต่อมาได้เลย
ก็ใช่ครับก็ไม่แน่
แล้วเราเหมือนเก็บความลับไว้อยู่ไหม
<laughs> ไม่รู้
เอออันนี้เราไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้ไม่รู้เลย
แล้วจากเราล่ะคะมีผลงานอะไรบ้างตอนนี้เขาถ่ายละครสองเรื่องอย่างเรามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ไม่มีครับ
<laughs>
<laughs> ตอนแรกครับก็เดี๋ยว
เรียนเรียนเรียน
ใช่ช่วงนี้ก็เรียนครับก็เดี๋ยวมีอะไรออกมาก็เดี๋ยว
ช่วงนี้เรียน
ก็ฝากติดตามด้วยครับก็อาจจะมีนะอ่า
ก็คือตอนนี้ก็เรียนไปก่อน
ใช่ครับก็เรียน
มีค่ะขออนุญาตถามดราม่านิดนึงที่ล่าสุดแข่งบาสนะคะแล้วก็โพสต์คลิปไอ้โพสต์ที่แบบให้ขอให้แฟนๆเป็นทีม
อ๋อแข่งบาส ครับผม อ๋อครับผมก็จริงๆจริงๆคือกีฬาบาสเกตบอลครับเป็นกีฬาที่แบบปะทะกันอยู่แล้วครับซึ่งบางคนอาจจะแบบเขามีอารมณ์ในการเล่นอยู่แล้วก็คือเราอ่ะอยากขอให้แบบ ให้มันจบแค่ในสนามอะไรอย่างเงี้ยพอนอกสนามอะไรไม่ต้องไปว่าหรือแบบโพสต์อาจารย์หรืออะไรเขาว่าเขาแบบเล่นเล่นแบบไม่อยู่ในกฎหรือเล่นนอกเกมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมรู้สึกว่าการที่แบบมาโพสต์แบบนั้นมันเหมือน เราไปทำร้ายเขาทางอ้อมอะไรเงี้ยแล้วมีนจะอึดอัดแทนเพราะแบบ มีแต่คนก็ว่าแบบเออมาแข่งบาสกับมีนอะไรเงี้ยแต่เนื้อต้องตัวไม่ได้เดี๋ยวโดนดราม่าอะไรคือแบบมีนไม่ชอบแบบนี้มากๆเลยก็มันทำให้มีนอึดอัดแล้วแบบรู้สึกว่าแบบ โดนแซวบ่อยอะไรเงี้ยครับผม
กลัวคนกลัวเพื่อนๆไม่ได้ มีพอมันมีดราม่าครั้งเนี้ย
เออ จริงๆไม่กลัวครับเพราะแบบอยู่ในวงการบาสมานานแล้วคือแบบทุกคนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบอยากให้ทำความเข้าใจกับกีฬาชนิดนี้หน่อย
แต่พอมันเป็นประเด็นใหญ่จนเกินเรา
ใช่คือแบบตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้แต่ถ้าแบบอ่ะอย่างเช่นผมไม่ได้โดนกระทำแบบนั้นมันอาจจะไม่เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้แต่อันนี้แบบเป็นมีนที่โดนอะไรเงี้ยแต่มีนก็คิดว่าเอ้ยมีนก็ควบคุมอารมณ์ได้มีนไม่ได้แบบร้อนตามเกมไปหาเรื่องใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นฝั่งนู้นก็โดนแบนไป3 เกมเหมือนกัน
แต่อันเนี้ยมีนบอกให้ผู้จัดการทีมไปคุยกับเขาแล้วครับว่าแบบเออไม่ได้อะไรไม่มีอะไรหรอกเพราะแบบจบเกมอ่ะน้องเขาก็มาขอโทษแบบมาขอโทษแบบเป็นเพื่อนกันปกติครับหลังจบเกมอะฮะแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องอย่างเงี้ยเพราะน้องเขาแบบเพิ่งอายุ17อะไรเงี้ยแล้วน้องเขาก็โดนแบบโดนว่าโดนอะไรน้องเขาก็ยอมรับนะแบบว่าโพสต์คลิปใน story ตัวเองเลยเนี่ยแบบว่าเนี่ย ได้คุยกับพี่มีนแล้วนะหรืออะไรเงี้ยคือแบบผมเป็นผิดเองผมยอมรับผิดอะไรเงี้ยแต่ผมก็สงสารน้องเขาเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้เราต้องปรับอะไรสื่อสารกับแฟนๆให้มันชัดเจนขึ้นไหม
ครับก็อันนี้นะครับตั้งแต่โพสต์ไปก็มีคนเข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ
แล้วคนที่ไม่ลบคลิปอะ
ถ้าคนที่ก็ไม่เป็นไรครับคือเหมือนรู้สึกว่าเรา เข้าใจตรงกันกับทุกคนแล้วสำหรับคนที่ไม่ลบคลิปก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยแบบเออเราได้พูดไปแล้วว่าแบบเออมันเป็นอย่างนี้นะต้องแบบเราต้องออกมา action กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่เองให้กำลังใจพี่ยังไงบ้างตอนที่เกิดเรื่อง
อะไรนะ
เราแบบได้บอกให้กำลังใจพี่เขายังไงบ้างไหม
เกิดเรื่องเหรอครับก็ มันอย่างที่พี่มีนบอกมันเป็นเรื่องของในสนามนะก็คือในเกมก็คือในเกมบางคนอาจจะมีอารมณ์ร้อนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติในเกมกีฬา
ใช่ ใช่กองเชียร์มีทุกกีฬาครับฟุตบอลอะไรก็มีเนาะกองเชียร์อะไรเงี้ย
ก็ บอกให้พี่มีนแบบเออแบบไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างเงี้ยก็ มันเป็นเรื่องปกติที่ เหมือนเราแบบ เรียกว่าอะไรเป็นคนแบบมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยคือคนเขาก็ต้องแบบ
ใช่ใช่มีคนมา protect อะไรอย่างเงี้ยครับ
จับตามองเป็นพิเศษเลย ใช่
ต่อจากนี้ก็คือสบายใจในการเล่นแล้วเนาะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ใช่ครับไม่มีปัญหาสบายใจเพราะแบบเราก็ตกลงกับทีมตกลงกับน้องเขาแล้วว่าแบบเออไม่โดนแบนนะไม่ต้องห่วงอะไรอะเพราะแบบว่าน้องเขาก็เครียดมากอะไรมาปรึกษามินก็บอกว่าไม่ต้องเครียดเลยเดี๋ยวจัดการเองเดี๋ยวคุยให้ครับผม
ล่าสุดเห็นมีสักชื่อด้อมใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
สักชื่อด้อม
อ๋อชื่อด้อมครับผมก็ ใช่ครับไปสักมา
มีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ที่มาที่ไปเหรอก็ตามที่ทุกคนรู้เลยครับผม Area 86 ครับก็เป็น Area ของผมที่ใส่ที่ชอบเลข8ซึ่งแบบเป็นหมายเลขที่ผมเล่นตอนใช้เล่นตอนเล่นบาสแล้วก็เลข6เป็นวันเกิดของน้อง ใช่ก็เอามารวมกันเป็น Area 86 ครับ
นี่ตรงนี้เลยสักตรงนี้เลย
ใช่อยู่ข้างนี้แต่ว่าตรงนี้คือเจ็บมาก
เอ้า
คือเจ็บมาก
ไม่ใช่ฝั่งนี้หรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาเหรออ๋อ
เป็นยังไงคะเลขวันเกิดเราไปอยู่ในรอยสักของเรา
ครับผม
ผมก็สักมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็อยู่ติดตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจครับ
ใช่อยู่เลย
แล้วก็ดีใจแทนแบบ Area 86ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือปกติผมไม่ได้เป็นคนสักอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
อยากลองไหมอยากลองสักครั้งไหมคะ
อยากลองไหม
ลองสัก
ตอนนี้ ตอนนี้ยังตอนนี้ยังอะไม่กล้าแล้วแหละ
ตอนนี้ยังนะ <laughs>
มีความหมายไป จริงนะคะล่าสุดเนาะเปิดแบรนด์ใหม่ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ของน้องปิงแบรนด์น้องปิงเปิดแบรนด์เสื้อผ้าใหม่
อ๋อเปิดแบรนด์เสื้อผ้าครับพี่เพมโมเพมโม
อ๋อโอ้ขอบคุณแฟนๆมากครับก็คือขายหมดเร็วมาก4 นาที4
ขายหมด
นาทีหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้2 ทุ่มเปิด pre-order ให้ทุกคนได้มาใส่อีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้าย
ครับผม ก็เพิ่มไซส์ด้วยนี่
ใช้เพิ่มไซส์เป็นไซส์ XL ด้วยเผื่อแบบ มาหมี่ที่ตัวแบบกึกขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะได้ใส่ได้ครับ
ครับผม
สินค้ามีอะไรบ้างอะคะตอนนี้
นี่เสื้อครับสีขาวดำแล้วก็กระเป๋า สาม
คราวนี้จะ
สองแบบ
คราวนี้จะพอกับจำนวนแฟนๆไหมอะลูกถึงเปิดแบบ
พอน่าจะพอครับ พอ พอแหละ
พอแหละเท่ากับ
พอ พอ
เป็นเสื้อผ้าที่แบบออกแบบเองอะไรเองหมดเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
ดีไซน์เองหมดเลยปะคะ
ช่วยช่วยคิดกับเจครับก็ช่วยช่วยกันคิดแต่ว่าสกินอะไรอย่างเงี้ยก็จ้างโรงงาน
คอลเลคชันต่อไปจะเร็วๆนี้ไหมคะ
อะไรนะครับ
คอลเลคชันต่อไปจะเร็วๆนี้ไหม
อ๋อก็ เดี๋ยวต้องคุยกับเจอีกทีนึงนะเดี๋ยวรอดูรอรอบนี้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวจะยังไงต่อก็ค่อยว่ากัน โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับ
สุดท้ายฝากถึงแฟนๆฝากผลงานเนาะ
อ๋อ
<laughs> ก็ ใครพูดก่อน
新年快乐นะ
ใช่หนึ่งสองสาม
ก็ 新年快乐นะครับก็
新年快乐นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันตรุษจีนนะครับผมที่สิ่งใดก็ขอให้สมหวังขอให้ได้อั่งเปาเยอะๆด้วยนะครับ
นะขอให้เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆนะฮะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ
ครับผม ปังปัง ครับผม
โอเคขอบคุณครับ อัน
ต่อไป
ได้
กล้องไหนก่อนเอาอันไหนก่อนโอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไล่ๆไปได้ไหม
อามีนไปค่ะ